เอาละฮะกลับมาพบกับผม Setsuna Kawaguchi อีกเช่นเคยผมกับเกม Smash Legends นะฮะ ซึ่ง part นี้เราจะมาซึ่ง part นี้เราจะเอาป้าลงป้าลง Smash Pass กันนะครับผม นะฮะ Smash Pass ของป้าก็มีประมาณ ก็มีประมาณ Smash สามคนด้วยป้าคุนั่นแหละ แล้วก็ นะ แล้วก็นะทำ damage สามพัน หรือเปล่านะ ใช่ฮะน่าจะเป็นเป็นสามไม่ใช่สามพันสี่สามหมื่น แต่ไม่รู้ว่าป้าจะทำถึงไหมก็ต้องรอมารอต้องมาทำดูกันนะฮะ ชิบหาย เดี๋ยวนะ นี่ตัวมาแนะนำ Smash Pass ใช่ไหมเนี่ย นี่ Smash Smash Pass ถ้าไม่มีถ้าไม่มีสักสอง Smash Pass นี่ก็ต้องทำอีกแล้วสินะเนี่ย แต่ไม่ใช่แค่ป้าผมถ้าเล่นถ้าเล่นป้าเสร็จถ้าเล่นถ้าเล่น Smash Pass ป้าเสร็จ ผมจะเอาตัวอื่นมาลงทีม Deathmatch ให้ทีม Deathmatch นะผม เพราะว่าอะไรขอป้าทำ Deathmatch ก่อนเถอะ เออตัวตกอีกแล้ว นั่นแหละฮะตกอีกแล้วฮะ ลาก่อย ในทีม Deathmatch ตัวป้าตัวตัวยายตัวยายคุกก็ดีดีเหมือนกันนะเนี่ย เน้นระยะยิงเน้นโอ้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 ไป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  อืออืออือ ไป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 เว้นเว้นเว้น ฮึอืม ไปไปไป พวกตัวแสบทั้งหลายไป อืออือไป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  เฮลิตรอน โอ้ย ไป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  ไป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  ตัวไม่ได้ happy ตอนนี้ตอนนี้ แหละ นั่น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  แม่ไม่ทำไมกันทำไมต้องไปกู้ที่โดนตลอดเลยนี่ทำไมกัน แม่งเอ้ยมาจะเสนอละมาจะเสมอละตัวตัวละ เวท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  อืออืออือ แม่งเปิดพร้อมกันอีกเออเออ เว้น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 เออ โดนต้อนอีกแล้วโดนต้อนแล้วโต ไอ้หนู ลบไป อืออือ อืมอืมอืม อืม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 ออกไปออกไปตรงตู้ออกไปตรงตู้นั่นแหละไป ไปเล่นเก่งเล่นเก่งจังวะฮะ ไปหน่อยดิไปไกลๆเลยเออนั่นแหละ เวทเวทเออมันติดมันติดไอ้เฟรมตอนอมตะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เวท เออเออ โอ้ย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 เด็กเวทโอ้ย ขอบคุณครับ สเปซปัทของใครเออเออเอย ตุยแล้ว เอาละของป้านั้นเสร็จแล้วละเพราะครบแล้ว งั้นงั้นเอาตัวอื่นมันลงมันลงต่อ นะครับผม เอาละแต่เวลาลงตัวอื่นต่อแล้ว รับ Smash Pass ไปก่อน มาสเตอร์แคท ไม่สิเอาซินดี้ลงดีกว่า ซินดี้เอ๋ยข้าขอเลิกเธอ ลงดีกว่า ชิป ลง ลง deathmatch งานรัวงานนี้นะครับผมลง deathmatch รัวๆเลยจ้า เพลง loading ฟังแล้วรู้สึกมันหูดีนะเนี่ย เอาละเริ่มสักที deathmatch ทำไมคุณอ๋อรู้เลยว่าทำไมคุณเธอถึงถึงได้กลายเป็นแทงเธอถึงเอง ไป เออ โอ๊ยโอ้ยเอา no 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 เออเออเออ โอ้ยเออ เออเออเออ โอ้ย เออตายซะ ร่วงไปสองเอาแต่การนี้แท้ๆเอ้ย แพ้ มันเกิดยังคืนกับมันเกิดยังคือตราตัวนี้ โอ้โอ ชิบให้แล้ว มันเกิดยังคืนกับตัวมันเกิดยังคืนนี้นั่นไงฮะชิบหาย โอ้กลับสู่สถานการณ์ปกติแล้ว เน็ต อีตัวเกมมันก็มีตัวโทรศัพท์ผมมันก็มีปัญตัวเกมมันก็มีปัญหาอะไรนิดนิดหน่อยหน่อยครับผมเนื่องจากโดนการตัดการเชื่อมต่อกลางกลางแมช เออ แต่ก็นะทีมเราก็ไปได้ดีพอสมควรเลยเนี่ย เฮ้ยเออ เฮ้ยเออ เฮ้ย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  เออ ไปออกไปออกไป อ๋อ no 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 เวน เออ เออ ไป โอ้เออ ไป ไปลืมเลยเออ กลับสู่สถานการณ์ปกติแล้วแล้วไง ถ้าไม่ใช่บั๊กแล้วก็ดูได้ตีดูได้ตีง่ายกว่านี้ ไม่ใช่บั๊กหรอกถ้าไม่เกิดปัญหาถ้าไม่เกิดปัญหาเลิกถ้าไม่เกิดปัญหาติดกลางคันนะ แมมเอ้ย เอาละ รู้สึกว่าจะเริ่มถนัดมือแล้วฮะซินดี้ แต่ก็ต้องต้องทำความเคยชินกับซินดี้แหละเพราะว่า ถ้าจะเพราะว่าน่าจะเล่นยาวพอสมควรเลยนะตัวซินดี้เนี่ย เพราะตัวเธอเน้นการเน้นการตีเน้นการดีดเน้นการ เน้นการถีบคู่ต่อสู้ก็เน้นมากกว่านะ เรื่อง skill ของเธอ ถึง skill น้อยแต่ต้องเน้นที่ step นะ เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยนั่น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 เข้ากลางวงตรงนั้น มาแล้วมาแล้วเอ้ย เนเนเน ต้องหาเข้าหาต้องหาเข้า เออ ขอเรียกกันละ ไปเลยไกลๆ เนี่ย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 เออ ออกขึ้นไป โอ้โอ้โน เออ เออ อืมอืม เออ ขอบคุณเพื่อนที่สอนมัน ขอบคุณอาจารย์ เออ เออโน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 กำลังจะตาย เออ ขอเลือดหน่อย เลือดเออ ไอ้หนูหายไปไหนเออ no now เออโอ้ย เละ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 เออเออเออ ฮุบกระตัด เออ ลายกระทบชิบหายเลยครับงานนี้เดธแมทช์ ฮึบเออ เออ เออ ฮึเออ อืมอืมอืมเออ เว้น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  อืมอืมอืม เอาละอันติ อือ อือ เว้นระเบิด น่าใช้ระเบิด นั่นนั่นนั่นฮึบอือ เออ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  ไก่แม่ตูเอ้ย เอาละเพื่อนเราจะได้ไปซื้อไปกันแน่ ขอถีบหน้าคู่ ขอถีบหน้าคู่และตัวเอก ตัวสุดท้ายพอดี นะเจ๊เอ๊ะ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  ปรากฏว่าป้าได้ไปฮะ ซินดี้น่าต้องพึ่งเธอเยอะแล้วเนี่ย ถึงถึง Mission Pass จะเสร็จแล้วก็ถึง Smash Pass จะเสร็จแล้วก็เถอะ งานนี้ลงซินดี้เดนเดสแมทช์เลยฮะ ตัวละครต้นตัวก็แต่ก็มีประโยชน์ต่างกันไปนะครับผมนะฮะผม เมื่อไหร่ตัวละครสองตัวใหม่จะโผล่มาสักทีฟะ อัปเดตทีละตัวก็ได้นี่ เพราะว่าตัวละครทุกตัวก็มีทีมแนวมาจากนิทานทั้งนั้น แต่แต่ว่าบางตัวบางตัวก็ไม่รู้ว่าจะรู้ว่ามาจากนิทานอะไรเรื่องอะไร แต่บางตัวก็ก็พอเดาได้อยู่ว่ามาจากนิทานเรื่องอะไร อาจารย์หยุดก่อนอาจารย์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 เออ ชิบหายอันตีอาจารย์โอ้ย เออโอ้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 แลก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  อาจารย์ขอรับไปก่อนละ เออ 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 นั่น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 เออ เจ็บแสบมากนะไอ้พวกรวมเวรเอ้ย ยายมันได้ยายายมันได้ยา no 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 เร็วกับมัน มันมาแล้วเออ เออเออ เออ เวลาโนโนโน ออกไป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 เออเออ ไอเด็กแหวนเออ ออกไป เออโย เออ เออ เอออย่าอย่าอาจารย์อย่าตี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  อาตีใส่แล้วจะไม่อาจารย์ขอบคุณมาก เอ้ย
何？お前はもう死んでいる。
โอ้โอ้ โดนตีสวนกลับไปอีกแล้วตู หาต้องเก่งต้องพวกเองขนาดเท่ากันละนะเออ อ๋อหนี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  มาแล้วเออ เออเออ เออเดี๋ยวแอบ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 เออ ขอบคุณครับป้า เออ เฮ้ยแต่อ๋อเออมึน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 หยิบระเบิดปาใส่ เนาะเออ โอ้ต้องไปดิ นะนะ เออ เอาละเราจังหวะก่อนเราจังหวะก่อน เวนเวนเวนเออ เออ เออ ขอบคุณที่ขอบคุณที่ซัดซัดให้ร่วงไปแล้วเห็นแล้ว โถป้าคุกก็ได้เปรียบกันเอินระยะการโจมตีของป้าเนี่ย นับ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  หวังว่าหวังว่าเราหวังว่าครั้งหน้าเราจะได้เล่นซีดีให้ให้แต่มือสักที นะนะ แล้วก็ แล้วก็ part นี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม แล้วก็ part หน้าไว้ติดตามกันนะฮะ ติดตามชมกัน part หน้านะครับผม แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้หรือคลิปอื่นของผม และไม่พลาดที่จะรับชมมัน เตรียมกด Like กด Sub และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ ทั้งคลิปทั้งช่องผม เพื่อที่เพื่อที่เพื่อนของคุณนั้นจะได้ติดตามผมไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็อย่าลืมติดตามเพจ Facebook ไว้ใต้สคริปต์ใต้สคริปต์หน้าผม เพื่อที่คุณนั้นจะได้ติดตามคลิปที่ผมอัปโหลดอัปโหลดทั้ง YouTube อัปโหลดใน YouTube ด้วยนะครับผมทั้งใน YouTube และ Face ด้วยนะครับผม สำหรับ part นี้คงต้องบอกลากันไปก่อนผม สวัสดีครับ แล้วก็เจอกันใหม่ part หน้าผม แล้วก็อย่าลืมสนับสนุนช่องผมด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อไปนะครับผม เจอกันฮะ